สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนใน ทัศนศิลป์หรือว่าวิชาศิลปะนะคะแล้ววันนี้ก็จะมาสอนกันในเรื่องของ รูปร่างนะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปร่างต่างๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันในเรื่องของรูปร่างกันในหน้าถัดไปเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของทัศนธาตุหรือในเรื่องของรูปร่างนั่นเอง ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนคุณครูก็อยากจะถามนักเรียนว่า นักเรียนรู้จัก รูปร่างอะไรบ้างไหนลองนักเรียนลองคิดแล้วช่วยตอบคุณครูหน่อยค่ะ ว่ามีรูปร่างอะไรบ้างที่นักเรียนรู้จัก นะคะ นักเรียนจะรู้ว่าที่มาของคำว่ารูปร่าง รูปร่าง ต่างๆนะคะที่เกิดอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น คนสัตว์และสิ่งของนะคะเดี๋ยวนักเรียนลองคิดตามและเดี๋ยวดูกันในเรื่องของรูปร่างต่อไปนะคะ หากครูนำเส้นต่างๆมาต่อกันเช่นเส้นโค้งสองเส้นนะคะมาประกบกันเป็นวงกลมจะเรียกว่าอะไร เส้นโค้งนะคะนักเรียนลองคิดเส้นโค้งสองเส้นมาประกบกัน ก็จะเรียกว่า วงกลมใช่ไหมคะจะเกิดเป็นรูปวงกลมนั่นเองนะคะ อ่าทีนี้นักเรียนลองมาดูรูปร่างที่ครูให้ดูในภาพนี้นะคะภาพแรกคือรูปร่างของ รูปเลขาคณิต นะคะอันแรกเลยก็คือรูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นรูปร่างของสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปที่สามก็จะเป็นรูปร่างของสามเหลี่ยม นะคะและรูปต่อไปก็คือรูปวงกลมวงรี อันนี้ก็จะเป็นวงรีที่มาประกอบกันหลายๆวงกลายเป็นรูปของดอกไม้นะคะ นักเรียนดูหน้า ค่ะสำหรับ หน้านี้นะคะก็จะเป็น รูปร่างที่เกิดจากการนำเส้น หลายๆเส้นมาต่อเติมให้เป็นรูปต่างๆเช่นรูปร่างเลขาคณิต รูปร่างอิสระเป็นต้นนะคะ รูปร่างเลขาคณิตก็จะเป็น พวกรูปที่เป็นวงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นะคะ ส่วนรูปที่เป็นอิสระก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะรูปหัวใจหรือว่ารูปดาวที่นักเรียนเห็นนะคะ อ่าเดี๋ยวนักเรียนมาดูในหน้าต่อไปกันเลยนะคะ รูปร่าง ก็คือ เชฟนั่นเอง นะคะ เชฟคือรูปแบนๆ ที่มีสองมิติ มีความกว้างกับความยาว ไม่มีความหนา เกิดจากเส้นรอบนอกที่แสดงพื้นที่ ขอบเขตของรูปต่างๆ เช่น รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม หรือรูปอิสระที่แสดงเนื้อที่ของผิว ที่เป็นระนาบมากกว่าแสดงปริมาตรหรือมวล อ่า นักเรียนฟังตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนจะมาทำความเข้าใจกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างธรรมชาติของคน และสัตว์นะคะ นักเรียนดูในภาพที่ครูนำมาให้ดูนะคะ ก็นี่คือเป็นรูปร่างของคน ด้านข้างนะคะ รูปร่างของคนที่เรามองเห็นด้านข้างก็จะเห็นรวมๆ คือมองโดยรอบนอกนะคะ ไม่ได้มองรายละเอียดข้างใน นะคะ รูปที่สองก็จะเป็นขนนก นะคะ มองรวมๆด้านนอกนะคะ ขอบ ขอบนอกเลยนะคะ หรือเป็นรูปร่างของดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับใบไม้หรือดอกไม้นะคะ ซึ่งจะมองแค่ รอบๆนอกของมันนะคะ ไม่ได้มองเข้าไปข้างในหรือไม่ได้มองรายละเอียดลึกๆ เขาเรียกว่ารูปร่าง อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างของกวางนะคะ ของกวาง รูปร่างเนี่ยนอกจากจะเป็นรูปร่าง อันนี้จะเป็นรูปร่างของธรรมชาติ รูปร่างของธรรมชาติยังมีอีกมากมายเลยนะคะ เยอะแยะมากมาย อย่างเช่นผีเสื้อ ดอกไม้ นก นะคะ ซึ่งเขาจะมองแค่ภายนอก นะคะ ไม่ไม่เจาะละเอียดเข้าไปข้างใน นี่เขาเรียกว่ารูปร่างนะคะ ค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นรูปร่างเลขาคณิตนะคะ นักเรียนคงจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างเลขาคณิตกันมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเหมือนกับในวิชาคณิตศาสตร์ที่เราเรียนนั่นเองนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นรูปของวงกลม นะคะ ภาพที่สองก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นวงรี สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมด้านขนาน หกเหลี่ยม ซึ่งรูปร่างของเลขาคณิตนะคะ ก็จะ แตกต่างกับรูปร่าง ของ อิสระ ถ้านักเรียนสังเกตให้ดีว่าจะมีความแตกต่างกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนดูกันในเรื่องของหน้าต่อไปเลยนะคะ ค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น รูปร่างที่เกิดจากการสร้างสรรค์นะคะ ที่ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะคะ เป็นไปตามอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม นะคะ เช่น รูปร่างของหยดน้ำ ก้อนเมฆ ควัน ดอกไม้ เป็นต้น ถ้านักเรียนลองสังเกตในธรรมชาติให้ดีๆ นักเรียนจะทราบว่า สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยได้สร้างสรรค์ รูปร่างอิสระขึ้นมามากมาย นะคะ ซึ่งเรามองเห็นไปตามธรรมชาติแม้กระทั่งตัวเราเอง นะคะ ธรรมชาติก็ได้สร้างรูปร่างของมนุษย์ นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาตินะคะ สร้างสรรค์ออกมา หรือนักเรียนเห็นปลาสักตัวหนึ่งที่อยู่ในน้ำ ปลาแต่ละตัวก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไป ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมนั้นๆ ก็จะทำให้ปลาเนี่ยมีการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ซึ่งก็ให้นักเรียนลอง ฝึกสังเกต รูปร่างอิสระต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบไม้ดอกไม้ก้อนเมฆ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่คือรูปร่างอิสระนั่นเอง อ่า หลังจากที่นักเรียนก็ได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างไปแล้วนะคะ รูปร่างที่ครูอธิบายให้ฟังไปก็คือ รูปร่างที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ รูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติ อย่างที่ครูบอกก็คือก้อนเมฆ ดอกไม้ คน สัตว์ นะคะ ที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งไม่ได้ปรุงแต่งขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยวาด รูปร่างที่เกิดจากธรรมชาติต่างๆลงไปในใบงานที่ครูให้ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อ่า นี่เป็นใบงานที่หนึ่งนะคะ ครูก็ มีอีกใบงานหนึ่งก็คือรูปร่างเลขาคณิต นะคะ รูปร่างเลขาคณิตที่เราเรียนกันไปเมื่อข้างต้นแล้วก็จะเป็น รูปร่างของสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครึ่งวงกลม ก็ให้นักเรียนจัดสรรภาพลงไปแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ตามใบงานที่ครูกำหนดให้นะคะ ค่ะ ครูก็ ขอจบบทเรียนของวันนี้นะคะ เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ